นี่ค่ะเรืองพระนารายณ์นะคะเป็นไม้เก่าที่ตัวเนี้ยยิ่งทำพุ่มทำกอยิ่งสวยนะคะสำหรับเรืองพระนารายณ์เป็นไม้ใบแข็งค่ะแล้วก็เป็นไม้กัดสีด้วยนะคะสังเกตใบล่างของเขานะคะ เรืองพระนารายณ์ใบล่างจะเป็นแบบนี้เลยนะคะก็คือเขาจะเป็นพื้นเขียวจุดมาก่อนนะคะแต่พอโตเต็มที่นะคะเขาก็จะกัดพื้นชมพูและลวดลายใบนะคะใบจะพลิ้วๆงอๆแบบนี้นะคะเหมือนลายไทยเลย เนี่ยค่ะแต่ละใบผิวไม่เหมือนกันด้วยนะคะก็ตอนนี้เรืองพระนารายณ์หนูจะมีไซส์สี่นิ้วแบ่งนะคะอยู่ที่ต้นละแปดสิบบาทใครสนใจก็สามารถสั่งได้นะคะตอนเด็กๆก็จะเป็นอย่างที่หนูบอกเป็นพื้นเขียวแล้วก็จุดนะคะ อันนี้พามาชมตอนโตค่ะบางทีเราไปดูต้นลูกเนี่ยจะยังไม่ค่อยเห็นภาพนะคะว่าโตมาจะเป็นประมาณไหนนี่เลยนะคะต้นแม่ของเขานะคะ นี่ค่ะอันนี้ลูกไม้โทนน้ำตาลนะคะ จะเป็นน้ำตาลอมแดงค่ะสวยมากนะคะตัวนี้ แล้วก็นี่อันนี้จะเป็นสามวังนะคะสามวัง สามวังตอนนี้มีสี่นิ้วแบ่งนะคะต้นละหนึ่งร้อยบาทสามวังเป็นไม้หายากแล้วนะคะเขาจะเป็นไม้คู่เหมือนกับปราสาททองนะคะเดี๋ยวพาไปชมค่ะสำหรับสามวังนะคะมีแบ่งสี่นิ้วหนึ่งร้อยบาทเป็นไม้ฟอร์มพุ่มเตี้ยเหมือนกัน อันนี้เป็นสามวังนะคะสามวังต้นละหนึ่งร้อยบาทสีมาตั้งแต่เด็กเลยนะคะออกแดงๆส้มๆค่ะสามวังต้นละหนึ่งร้อยค่ะนี่ค่ะนางสุชาดานะคะต้นละสามสิบห้าบาทนะคะสำหรับนางสุชาดาออกเปอะนะคะตัวนี้เขาจะเป็นเปอะแล้วก็ พื้นจะออกขาวเป็นหลักนะคะแล้วก็มีเปอะชมพูนิดหน่อยได้ค่ะอันนี้มนสวรรค์นะคะมนสวรรค์ให้ไปสามสิบห้าบาทนะคะสำหรับมนสวรรค์ค่ะมีเม็ดสองสีนะคะสีแดงกับสีขาวค่ะอันนี้ไก่เจ้าเล่ห์นะคะต้นละสามสิบห้าบาทนะคะสำหรับไก่เจ้าเล่ห์ค่ะก็จะเป็นสีออกพื้นเขียวเปิดแล้วก็มีเม็ดกัดมาแล้วด้วยนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้คือเจนสองนะคะสีกาญจนาภิเษกเนี่ยจะมีสองรุ่นนะคะมีหน้าแดงต้นฉบับนะคะกับหน้าเจนสองหน้านี้นะคะอันนี้ลูกไม้ไก่นะคะเนี่ยค่ะเวลากัดนะคะใบเขาจะหยิกๆแบบนี้นะคะ นี่เป็นแล้วก็เป็นช่อดีนะคะสำหรับลูกไม้ไก่ใครสนใจตอนนี้จะมีแบ่งสี่นิ้วอยู่ที่ราคาเจ็ดสิบบาทนะคะสำหรับลูกไม้ไก่อันนี้จะเป็นออกหน้าชมพูนะคะ นี่ค่ะหน้าชมพูจะออกแบบนี้นะคะใบจะหยักๆนะคะสวยมากนะคะใครชื่นชอบใบแบบหยิกๆหน่อยเหมือนช่อดอกไม้ค่ะตัวนี้ เขาก็ไม่ได้ชมพูล้วนนะคะแต่ว่ามีเม็ดด้วยมีความขาวมีความเขาเรียกอะไรเขียวแทรกนิดหน่อยแบบนี้นะคะสวยมาก นี่นี่ลูกไม้ไก่นะคะเหมือนแม่เขาเลยนี่ค่ะต้นละเจ็ดสิบนะคะนี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นวันเสาร์นะคะใบกลมสีออกแบบน้ำตาลเข้มเลยนะคะ นี่อันนี้ก็ใช่ค่ะเกือบจะดำแล้วค่ะสำหรับวันเสาร์ตอนนี้มีสี่นิ้วแบ่งต้นละหนึ่งร้อยเป็นตับวันใบกลมนะคะมีเม็ดขึ้นด้วยนะคะตัวเนี้ย ใบหนามาก นี่อันนี้เขื่อนนะคะพามาชมเขื่อนตอนนี้เขื่อนต้นลูกเริ่มออกแล้วนะคะจะมีแบ่งนะคะอยู่ที่ราคาห้าสิบบาทนะคะเป็นเขื่อนสิริกิติ์นะคะเขื่อนสิริกิติ์นี่ค่ะ สวยมากนะคะอันนี้คือต้นแม่เขาค่ะกำลังฟูเลยนะคะ นี่อันนี้ไก่อมรินทร์นะคะต้นละแปดสิบบาทนะคะไก่อมรินทร์กัดหน้าชมพูนะคะ อันนี้ไก่อัมพันธ์นะคะนี่อันนี้ให้ไปต้นละห้าสิบบาทนะคะไก่อัมพันธ์ลายจะแดงค่ะนี่อันนี้ไก่เมรีนะคะตอนนี้ก็มีแบ่งนะคะต้นลูกที่หนูถ่ายให้ชมก็จะอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ ไก่เมรีอันนี้เป็นนกวายุพักนะคะมีแบ่งต้นละห้าสิบบาทนะคะนกวายุพัก อันนี้ไก่เมรีนะคะสำหรับฟอร์มสี่นิ้วจะอยู่ที่ราคาห้าสิบบาทนะคะไก่เมรีค่ะปีกกินนารีนะคะต้นละหกสิบบาทนะคะสำหรับปีกกินนารีใบยาวค่ะอันนี้จะเป็นมงคลทรัพย์ค่ะมงคลทรัพย์ให้ไปต้นละห้าสิบบาทนะคะมงคลทรัพย์ สีสวยนะคะ ออกแบบพื้นสบายตามากแล้วก็จะมีแบบว่าจุดๆขึ้นนะคะอันนี้ไก่แก้วสวรรค์นะคะไก่แก้วสวรรค์ต้นละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะไก่แก้วสวรรค์หน้าสวยค่ะเริ่มกัดแล้วด้วยแก้วมังกรนะคะแก้วมังกรต้นละห้าสิบบาทอันนี้เป็นไม้เปิดนะคะอันนี้นพเก้านะคะนพเก้าต้นละแปดสิบบาทนะคะป้ายมาแล้วค่ะ อันนี้เนี่ยค่ะจะถ่ายยากนิดนึงเพราะว่าใบเขาจะหันออกด้านข้างนะคะอันนี้คือยักษ์ตีชดานะคะตอนนี้มีแบ่งแล้วนะคะยักษ์ตีชดาจะกัดหน้าชมพูนะคะให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะยักษ์ตีชดาค่ะนี่ไซส์ไม่เล็กแล้วนะคะยักษ์ตีชดารากเดินดีมากนะคะอันนี้ชมพูทวีปนะคะต้นละหนึ่งร้อยไม้ป้ายชมพูแล้วก็ตรงเขียวเนี่ยกัดชมพูได้อีกด้วยนะคะนี่ค่ะไก่ฮาวายนะคะหน้าเขาเริ่มกัดมาแล้วนะคะต้นละห้าสิบบาทนะคะไก่ฮาวายเพชรสุวรรณโชตินะคะไม้ด่างค่ะเป็นตัว rare item ในอดีตนะคะตัวนี้ใครสนใจนะคะให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับเพชรสุวรรณโชติค่ะด่างสวยนะคะ นำโชคนะคะนำโชคต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะใบกลมค่ะตัวนี้ นี่เลยนะคะบางใหญ่นะคะสีแจ่มมากนะคะตัวนี้ให้ไปแปดสิบบาทนะคะบางใหญ่ค่ะ นะคะสีสวย นะคะลูกไม้ไก่นะคะ นี่อันนี้บุษลินนะคะ บุษลินหน้านี้จะเป็นหน้าแผงออกสีส้มๆค่ะ ใครสนใจนะคะ ต้นนี้ให้ไปห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ สีสวยมากเม็ดแดงก็จะตัดกับพื้นใบนะคะ อันนี้ลูกไม้นะคะ สีสวยนี่ค่ะ ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ลูกไม้อันนี้จะคล้ายๆทรงใบ เอนึกไม่ออกว่าขายต้นอะไรคล้ายๆดารานพรัตน์นะคะ แต่มันไม่ป้ายนะคะ เป็นลูกไม้นะคะ ขออยู่ที่ราคาต้นละหนึ่งร้อยบาท ขอเป็นรหัสรอเรือค่ะ อันนี้ไก่นะคะ ดงไก่เลยอันนี้ไก่ตัวงามนะคะ ไก่ตัวงามให้ไปต้นละห้าสิบนะคะ น่าจะออกส้มๆนะคะ ตัวนี้เป็นไก่น่าจะเป็นตัวแบบแรกๆที่หนูรู้จักเลยนะคะ เป็นไก่โบราณมากนะคะ เป็นไม้เก่าค่ะ นะคะ ต้นละห้าสิบบาทนะคะหน้าสะสมค่ะ หน้าใบเขาจะเป็นออกสีส้มๆนะคะ สวยมาก อันนี้ชาละวันนะคะ ต้นละแปดสิบบาทนะคะสำหรับชาละวันก็เป็นไม้เก่านะคะ ตัวนี้เริ่มกัดแล้วค่ะ อันนี้เหลืองนะคะ เหลืองสะดุดีนะคะ เหลืองสะดุดีให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ เหลืองสะดุดีค่ะ รัตนรุ่งเรืองนะคะ ด่างสวยเลย ต้นนี้ขออยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ หน้านี้รัตนรุ่งเรืองค่ะเนี่ยค่ะ อันนี้พิกุลทองนะคะ ให้ไปอยู่ที่ราคาต้นละเจ็ดสิบบาทนะคะ ลายเริ่มมาแล้วพิกุลทองก็จะเป็นไม้เก่ากัดลายแดงๆนะคะ อันนี้เทพเทวฤทธิ์นะคะ ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาท มีแบ่งสองต้นนะคะ ฟอร์มสามใบค่ะ ถางน่าจะเป็นไซส์ ห้าจุดห้า หรือ หก นิ้วประมาณนี้นะคะ หนูไม่แน่ใจไซส์กระถาง มีชายชนคู่กับหนุมานอมพระผ่านะคะ มาแบ่งนี่ ชายชนฟอร์มสามใบค่ะ ไม่นับใบนี้นะคะ เพราะว่าใบนี้มันทิ้งใบแล้วนะคะใครสนใจนะคะ เอาลืมให้ดูหนุมานอมพระผ่า นี่นะคะ มีสองสายพันธุ์นะคะ ใครสนใจชายชนกระถางนี้นะคะ ขออยู่ที่ราคาไป สองร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ ปลายแดงสวยมาก เป็นไม้นอกตู้นะคะ ใบไม่ค่อยดกเท่าไหร่สำหรับต้นนี้ น่าจะมีหัวแล้วนะคะ กับหนุมานอมพระผาค่ะ สองร้อยเจ็ดสิบ นะคะ นี่ค่ะอันนี้สุดปรารถนานะคะ กัดเม็ดมาแล้วค่ะ ตัวนี้ให้ไปต้นละห้าสิบ บาทนะคะ ชื่อดีด้วยนะคะ สุดปรารถนาให้ไป กระถางสี่นิ้วนะคะ นี่ส่งทั้งกระถางเลยต้นละห้าสิบค่ะ นี่ค่ะ สุวรรณภูมินะคะ หน้าเงามาก ให้ไปต้นละห้าสิบบาทนะคะ เป็นโทนแดงนะคะ สุวรรณภูมินะคะ ท้าวฮิรันกำลังป้ายสวยมาเลย เนี่ยค่ะหอกสตะโลหะนะคะ ตอนเด็กเป็นแบบนี้ค่ะ ให้ไปต้นละห้าสิบบาทนะคะ หอกสตะโลหะ อันนี้นางวิชุดานะคะ นางวิชุดา ก็มีแบ่งต้นละห้าสิบนะคะ นางวิชุดา วันนี้มีทั้งนางสุชาดาและนางวิชุดาแบ่งนะคะ ถ้าวิชุดาจะป้ายนะคะ อยู่ในตับรามเกียรติ์ค่ะ ชมพูมาอีกแล้วนะคะ อันนี้พรมคีรีนะคะ พรมคีรี นี่โตใบใหญ่นะคะ อันนี้ให้ไปต้นละห้าสิบบาทนะคะ พรมคีรี ไม้โทนชมพู อันนี้เก้าทับด่างนะคะ ให้ไปต้นละ ต้นนี้ขอหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับเก้าทับ อันนี้จะเป็นลูกไม้รหัสชอช้างนะคะ ชอช้างให้ไปต้นละหกสิบบาท ไม้ตัวนี้จะเป็นออกโทนชมพูค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เท้าจัตุรพักษ์นะคะ ไม้เก่าค่ะตัวนี้ อันนี้ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยนะคะ ลายเริ่มขึ้นแล้วค่ะ อันนี้แดงเงามากนะคะสร้อยสังวานนะคะ ใครชอบโทนแดงหนูแนะนำเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีเม็ดขึ้นด้วยนะคะ เวลาโตขึ้นก็จะมีความแดงเพิ่มขึ้นไปอีกค่ะตัวนี้ ให้ไปต้นละห้าสิบบาทนะคะสร้อยสังวานนี่ค่ะ อันนี้มีจำนวนนะคะ แดงมาเลยนะคะ ข้างหลังก็ใช่นะคะ อันนี้เท้าหิรันพนาศูนย์นะคะ ป้ายแดงนะคะ ป้ายเยอะป้ายน้อยแล้วแต่ใบเนี่ยค่ะ อันนี้ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ เท้าหิรันพนาศูนย์อันนี้เอกชัยนะคะ ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ เอกชัยค่ะ สองฝั่งโขงค่ะ ต้นละหนึ่งร้อยบาทนี่นะคะ เศรษฐีสุพรรณนะคะ ต้นละหกสิบค่ะตัวนี้สวยมากนะคะ เศรษฐีสุพรรณยิ่งแดดแสงพอนะคะ จะยิ่งสีแจ่มนะคะ อันนี้ตาละแม่จันทานะคะ ต้นละสี่สิบบาทค่ะตาละแม่จันทา นี่เดินไปเดินมาเจอไตรภพเพิ่มเติมนะคะ ต้นละหกสิบค่ะ ไตรภพนะคะ นี่อันนี้ลูกไม้ชมพูของหนูเองนะคะ ที่สะโพกไปเขาจะบีบๆเข้ามา เป็นกาบชมพูนะคะ สีสวยมาก อันนี้ขอต้นละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยค่ะ ตัวนี้สีชมพูเริ่มกัดมาแล้วนะคะ อันนี้เท้ารำไพนะคะไซส์สี่นิ้ว นี่ค่ะก้านเขาก็จะออกสีละเลือแบบนี้ด้วยนะคะ ให้ไปต้นละเจ็ดสิบบาทค่ะ ชื่อว่าเท้ารำไพนะคะ อันนี้ฟอร์มสวยมากนะคะ นี่ อันนี้คือวาสุกีนะคะ วาสุกีสวยมาก อันนี้ขอต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ วาสุกีถ้าหนูจำไม่ผิดจะอยู่ในตับเรือพระที่นั่งนะคะ เป็นสีชมพูใบยาวค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ปีกหงจะเป็นต้นคู่นะคะ ในกระถางมีสองต้น ขออยู่ที่ราคาไปหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบสำหรับปีกหงต้นคู่ค่ะ นี่ค่ะ ลูกไม้ผสมพรพะล่วงนะคะ สวยมากนะคะ เป็นไม้ที่นี่มีพี่อ่า จริงๆอะหนูยังไม่มีชื่อนะคะ ก็ มีคิดจะตั้งชื่ออยู่เหมือนกันนะคะแต่ตอนนี้เรียกเขาไปก่อนเป็นลูกไม้ผสมพรพระหลวงนะคะให้ไปต้นละหกสิบนะคะใครสะสมได้ก็ชื่นชอบโทนนี้นะคะเป็นโทนเข้มที่แบบไม่ได้แบบสีล้วนนะคะจะมีสีเหลือบมาด้วยนะคะตัวนี้ต้นละหกสิบค่ะเป็นลูกไม้ผสมพรพระหลวงนะคะอันนี้ทองอุไรนะคะต้นละเจ็ดสิบบาทนะคะสำหรับทองอุไรเริ่มกัดสีมาแล้วนะคะเป็นไม้เก่านะคะตัวนี้ก็จะเป็นทองอุไรทองประกายแสดนะคะโทนสีคล้ายๆกันแต่อันนี้จะใบเรียวยาวนะคะทองพันช่างค่ะทองพันช่างให้ไปต้นละแปดสิบบาทนะคะสำหรับทองพันช่างต้นนี้ก็สวยนะคะเพชรเจ็ดสีด่างสวยค่ะขออยู่ที่ต้นนี้เอาไปราคาเก้าสิบบาทนะคะสำหรับเพชรเจ็ดสีอันนี้จะเป็นมัคควานลังสรรค์นะคะต้นละสี่สิบบาทค่ะ อันนี้ลูกไม้นะคะใบไผ่แต่ว่าไผ่จะสังเกตได้ว่าเขาจะมีแบบผิวๆด้วยนะคะตัวนี้ขอราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะขอเป็นไผ่แดงเขียวแล้วกันนะคะพลอยชมพูนะคะพลอยชมพูอันนี้ให้ไปต้นละห้าสิบบาทเป็นไม้โทนเข้มนะคะพลอยชมพูค่ะใบเข้มๆนะคะแล้วก็จะมีเม็ดนะคะกระจายทั่วใบเลยนี่นางกิรินีนะคะเป็นตับนางสงกรานต์ต้นละสามสิบห้าบาทค่ะอันนี้ลูกไม้รหัสตัวแซดค่ะต้นละเจ็ดสิบบาทนะคะตัวนี้ อันนี้ยอดอาชานะคะไซส์นี้ขอหกสิบบาทนะคะไม้ตัวนี้เป็นไม้ใบแข็งมากๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะกัดสีด้วยค่ะนี่ค่ะจะเริ่มละเลื่อมาบ้างแล้วนะคะทวีราบนะคะเป็นหน้าม่วงนะคะหน้านี้ก็จะกัดชมพูเนี่ยค่ะเริ่มกัดมาแล้วนะคะพอกัดแล้วสีจะแจ่มค่ะเพราะพื้นใบเขาออกมืดนะคะใครรับนะคะหนูขออยู่ที่ต้นละห้าสิบบาทนะคะทวีลาบหน้าม่วงค่ะ นี่อันนี้สวยมากนะคะเป็นเสน่ห์ดาราอันนี้จะเป็นแบบติดด่างด้วยนะคะนี่อันนี้ให้ไปราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะเสน่ห์ดาราค่ะ อันนี้คริสต์มาสอีฟนะคะต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะคริสต์มาสอีฟจะออกโทนชมพูนะคะตัวนี้อันนี้เพชรชมพูนะคะเพชรชมพูจะอยู่ที่ราคาหกสิบบาทนะคะเพชรชมพูค่ะอันนี้จะเป็นพญาจักรีนะคะไม้ปลายค่ะต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะพญาจักรีนะคะไม้เก่าหายากแล้วค่ะตัวนี้ก็จะเป็นออกป้ายแล้วก็มีเม็ดด้วยนะคะสาวโพธารามนะคะตัวนี้ก็เป็นไม้กัดขาวเหมือนกันต้นละสี่สิบบาทค่ะสาวโพธารามอันนี้ดาวเหนือนะคะดาวเหนือต้นละแปดสิบบาทนะคะสำหรับดาวเหนือค่ะ ดารารายนะคะดารารายไม้ฟอร์มพุ่มค่ะตัวนี้พุ่มเตี้ยนะคะใครสนใจนะคะเอาไปต้นละห้าสิบบาทนะคะสำหรับดารารายค่ะตอนนี้เหลือไปอยู่ประมาณน่าจะสี่ห้าต้นได้อยู่นะคะใครสนใจเก็บไม้ตัวนี้เป็นไม้เก่าค่ะแล้วก็พอโตขึ้นนะคะนี่เม็ดแดงก็จะเริ่มขึ้นมาทั่วใบเลยอันนี้เพชรเจ็ดสีนะคะต้นนี้ขออยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะสำหรับเพชรเจ็ดสีด่างนะคะต่อไปนะคะหวานใจ หวานใจให้ไปต้นละเอาไปเก้าสิบบาทนะคะสำหรับหวานใจค่ะ อ่าอันนี้เป็นมณีล้อมเพชรหน้าแผงนะคะนี่อันนี้จะเป็นแผงด่างนะคะด่างเหมือนเดิมแต่ว่าเขาจะเป็นพื้นเขียวนะคะปกติหน้าเขาจะพื้นออกแดงๆน้ำตาลนะคะอันนี้ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะวันนี้มีทั้งตัวแผงแล้วก็ตัวไม่แผงมาแบ่งเลยนะคะตัวหน้าเขาเรียกหน้าต้นฉบับนะคะมาแบ่งด้วยอ่าเจอลูกไม้เหลืองในชมพูค่ะสวยมากนะคะเอาไปต้นละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะลูกไม้เหลืองในชมพูค่ะ สีมันตัดกันสวยนะคะตัวนี้อันนี้ชมพูชมพูนี่จะชื่อแสงประภัสสรนะคะแสงประภัสสรเผื่อใครสนใจอยากได้ไปเลี้ยงนะคะตัวนี้เป็นไม้ชมพูเป็นไม้เขาเรียกไม้ฟอร์มประกวดนะคะชอบมีอยู่ในสนาม อันนี้โตขึ้นมีหูใต้ใบด้วยนะคะไม้สีชมพู นี่แสงประภัสสรให้ไปไซส์นี้จะเป็นไซส์สี่นิ้วนะคะนี่ขออยู่ที่ราคาต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับแสงประภัสสร ไม้เก่านะคะตัวนี้สีหวานมาก แล้วก็นี่ค่ะนี่เป็นลูกไม้รหัสงองูนะคะยังพอมีแบ่งอยู่สีหวานนะคะตัวนี้ให้ไปอยู่ที่ราคาต้นละเอาไปห้าสิบบาทนะคะลูกไม้รหัสงองูค่ะบอกว่ารหัสงองูจดไว้ก็ได้นะคะเผื่อลืมนะคะตัวนี้หนูให้รหัสเพราะว่าบางทีหนูจะลืมนะคะนี่ค่ะ อันนี้นะคะชื่ออาจจะยาวนิดนึงเป็นไม้เก่าใบยาวชื่อว่าเท้าอัศวกรรมรามสูรนะคะอันนี้หนูให้ไปอยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะนี่ เขาจะมีเม็ดขาวๆขึ้นด้วยนะคะอ่ะเรามาดูไม้ด่างกันบ้างนะคะ มีหลากหลายสีสันเลยนะคะเดี๋ยวหยิบให้ดูดีกว่า นี่นะคะอันนี้คือ วังสำราญนะคะวังสำราญต้นละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะสำหรับวังสำราญเป็นใบไทยนะคะด่างสวย นี่ค่ะ ใครสนใจก็สามารถจดชื่อจดสายพันธุ์ได้นะคะตัวนี้วังสำราญค่ะอ่ะต่อไปนะคะด่างเหมือนกันด่างชมพูนะคะกำปั่นทองนะคะกำปั่นทองอันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะสำหรับกำปั่นทองโตใบใหญ่ด้วยนะคะอันนี้ลูกไม้นะคะเป็นลูกไม้ออกชมพูนี่ขอเป็นรหัส เอ ห้าห้า นะคะเอาไปต้นละห้าสิบบาทนะคะชมพูใบกลมค่ะยิ่งโตใบใหญ่นะคะตัวนี้อันนี้องคุลีมานนะคะไม้ใบแข็งแล้วก็ตัวนี้เริ่มกัดแดงมาบ้างแล้วนะคะด้าใบจะเงาเงาให้ไปอยู่ที่ราคาต้นละห้าสิบบาทนะคะมีชื่อว่าองคุลีมานค่ะ นี่อันนี้เป็นหลังเต่านะคะโทนจะออกเป็นสี เป็นม่วงดำอะค่ะตัวนี้สวยมากนะคะให้ไปต้นละห้าสิบบาทนะคะเป็นลูกไม้หลังเต่าค่ะสีเข้มนะคะมนกิตติยา นะคะ มนกิติยาไม้ใบยาวพื้นออกเข้มเลยนะคะ น้ำตาลดำนะคะ แล้วก็เริ่มมีเม็ดชมพูตัดมาพื้นใบจะสว่างขึ้นนะคะ ต้นแม่ก็ที่หนูถ่ายเมื่อวานนี้ค่ะนะคะ ก็สามารถย้อนรับชมได้นะคะเผื่อใครอยากเห็นต้นแม่ด้วยนะคะ อันนี้ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ มีชื่อว่ามนกิติยาค่ะ อันนี้เท้ามหาพลนะคะ จะเห็นได้ว่าเป็นไม้ป้ายค่ะ ตับเดียวกับเท้าฮีรันนะคะตระกูลเดียวกัน ตัวนี้ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ฟอร์มสี่นิ้วนะคะ อันนี้คือเท้ามหาพลค่ะ อันนี้นะคะโชคลำซ้ำเป็นไซส์สี่นิ้วเหมือนกัน จะเห็นได้ว่าเขาด่างป้ายมาบ้างแล้วแบบนี้นะคะ ใครสนใจนะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่ราคาเจ็ดสิบบาทนะคะ โชคลำซ้ำค่ะ ชื่อดีมากนะคะตัวเนี้ยนี่ค่ะ สีมหาโพธิ์นะคะ ต้นละห้าสิบบาทค่ะ สีสวยนะคะ กัดชมพู อันนี้จังหวัดระยองนะคะ เขาจะป้ายให้ไปต้นละ เอาไปหนึ่งร้อยบาทนะคะ จังหวัดระยอง อันนี้เทพดารานะคะ เทพดาราต้นละแปดสิบบาทนะคะ เป็นไม้กาบสีชมพูสวยมากนะคะ ชบาแก้วนะคะ ชบาแก้วต้นละหนึ่งร้อยบาท เป็นโทนชมพูนะคะ ชบาแก้ว อันนี้เทพเทวานะคะ เทพเทวา ต้นละหนึ่งร้อยบาท เป็นเทพเทวาป้ายนะคะ ก็ปีกโหเอ้ย อันนี้พญาหงส์นะคะ พญาหงส์ไซส์เล็กนะคะ ใครสนใจอันนี้ขอต้นละห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะพอโตขึ้นนะคะ เต็มฟอร์มเขาจะมีหูใต้ใบด้วยนะคะพญาหงส์ค่ะ ใบจะออกสีส้มๆแดงๆนะคะ ทศกัณฐ์นะคะ ไซส์นี้จะเป็นสี่นิ้วนะคะ เริ่มกัดลายมานิดหน่อยนะคะ เอาไปต้นละเจ็ดสิบบาทนะคะสำหรับทศกัณฐ์ค่ะ อันนี้ไก่แดงนะคะ ต้นละเก้าสิบบาทนะคะสำหรับไก่แดงเขาจะกัดหน้าแดงๆนะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยค่ะตัวนี้ นาลีบูรพานะคะ ต้นละแปดสิบบาทนะคะ ตัวนี้ก็เป็นไม้ป้ายค่ะ นาลีบูรพาค่ะอันนี้จะเป็นฟ้าสางนะคะ สีสวยมากให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ฟ้าสางอ่าไปใบกลมตับจังหวัดกันบ้างนะคะ อันนี้จะเป็นจังหวัดระนองนะคะ ระนองให้ไปอยู่ที่ต้นละ หกสิบบาทนะคะ จังหวัดระนองเป็นใบกลมแดงนะคะ นี่หลวงตาเมืองนะคะ ต้นนี้ก็เปิดด่างมานี่คือหลอดล่าสุดนะคะเปิดด่างมาสวยนะคะ ตัวนี้ขอราคาเอาไปหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับหลวงตาเมืองต้นนี้ค่ะ ต่อไปเพชรมณีนะคะ ไม้กัดสีใบแข็งนะคะ เพชรมณีไซส์สี่นิ้วจะเห็นได้ว่าเริ่มมีจุดชมพูนิดหน่อยนะคะ ขึ้นมาแล้วแต่ว่ากัดได้ทั้งใบเลย เป็นไม้กัดสีที่กัดชมพูล้วนเลยนะคะ สีชมพูสดด้วย อันนี้ขอให้อยู่ที่ราคาเจ็ดสิบบาทนะคะ เพชรมณีค่ะอันนี้เพชรไพลินนะคะ เพชรไพลินสีออกโทนชมพูเหมือนกันค่ะ นี่นะคะ ยิ่งโตยิ่งกัดสวยนะคะ ตัวนี้ให้ไปหกสิบบาทนะคะ เพชรไพลินค่ะ นี่ค่ะ ฟอร์มสวยมากนะคะ แล้วก็เขาจะกัดสีเพิ่มขึ้นนะคะ เรื่อยๆเลยเวลาเขาออกหลอดใหม่ อันนี้เป็นกอเกตแบบไม่ด่างนะคะ อุ้ยด่างนิดๆค่ะ ติดด่างนิดนึงนะคะ ใครรับนะคะ ต้นนี้ขอราคา ห้าสิบบาทนะคะ ให้ราคาพิเศษเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเปิดใบใหม่มาด่างนี่คือสวยเลย คือหนูผ่ามาจากไม้ไม้ที่เป็นแม่ด่างนะคะ แต่ว่าบางทีมันโอกาสหลุดด่างหรือด่างเยอะเผือกนี่มีนะคะ ก็เลยขายตามหน้าไม้เลยนะคะสำหรับเมืองเกาะเกร็ดต้นนี้ขอ ห้าสิบ ค่ะ นี่อันนี้สวยมากนะคะสำหรับมณีล้อมเพชรนะคะ ใครชอบหน้าด่างเยอะๆแบบนี้นะคะ ด่างชมพู อันนี้ขออยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะสำหรับหน้านี้มณีล้อมเพชรค่ะ นี่ค่ะอันนี้หัวใจมังกรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูต้นอ่าต้นที่มีแบ่งกันต่อนะคะไซส์สี่นิ้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ชมนะคะ บางทีหนูพาชมแม่แล้วลืมพาชมลูกต้องขออภัยด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นหัวใจมังกรนะคะ ใครสนใจขอต้นละ หกสิบบาทนะคะ หัวใจมังกรค่ะ กัดแดงนะคะ ตัวนี้นี่อันนี้แดงทะลุกล้องมาจากด้านหลังเลยนะคะ อันนี้จะเป็นมีชื่อว่าเป่าบุญจิ้นนะคะ เป่าบุญจิ้นให้ไปต้นละแปดสิบบาทเท่านั้นนะคะ เป่าบุญจิ้นเนี่ยนอกจากจะแดงแล้วแล้วก็มีเม็ดกัดมาด้วยนะคะ เป็นไม้เก่าค่ะ ต้นละแปดสิบ